สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SilverxFive นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Bleach Brave Souls อีกแล้วนะครับผม ช่วงนี้ก็หายหน้าหายตาไปนานนะครับ <laughs> เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่าเรากำลังเก็บสะสมตัวละครสังเวียนกันอยู่นะครับ เออสุ่มไม่ได้สักทีก็จะสุ่มได้นะครับผม วันนี้เราจะมาเริ่มเล่นสังเวียนนะครับ ครับผมก็จะมาถึงการแนะนำตัวละครนะครับ เป็นตัวละครชื่อบรูโน่นะครับผม ผู้สังหารนะครับก็จะเป็นผู้สังหารยมทูตครับ ตียมทูตแรงขึ้นแล้วก็ผู้สังหารอารันคานะครับผม ส่วนคุณลักษณะโซก็จะเป็นลบ cool time ถ้าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับผมต่อมาเรามาดูที่คุณสมบัติและท่าโจมตีนะครับท่าโจมตีของบรูโน่นะครับจะเป็นท่าโจมตีสีฟ้านะครับ หรือท่าโจมตีระยะไกลนะครับ เนี่ยครับ โจมตีครั้งที่หนึ่งโจมตีครั้งที่สอง โจมตีครั้งที่สามโจมตีครั้งที่สี่ครับเป็นการปล่อย บอลแสงออกไปนะครับ ปล่อยคลื่นพลังพลังบอลแสงออกไปนะครับ ต่อมานะครับผมท่าโจมตีของบรูโน่ก็จะเป็นท่าโจมตีสีฟ้านะครับผม ก็จะเป็นท่าโจมตีระยะไกลนะครับผมท่าโจมตีของบรูโน่เนี่ยมีโอกาสทำให้ติดสถานะอ่อนแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีธรรมดาหรือ skill หนึ่ง skill สอง skill สามนะครับ skill ultimate นะครับ หรือถ้าไม่ตายครับทำให้ติด สถานะอ่อนแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ต่อมามาดูที่ skill passive นะครับหลบหลีกความเสียหายจากยมทูต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะหลบหลีกการโจมตีจาก เผ่ายมทูตนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างสูงครับ มีประโยชน์ในสังเวียนมากนะครับตัวนี้ แล้วก็จำนวนหลบฉุกเฉินนะครับ บวกสองครับ ก็จะทำให้สไลด์ได้ถี่ขึ้นนะครับ ต่อมาครับรอดความเสียหายถึงตายนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือตายเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ครับ ต่อมามาอยู่ที่อ่า ability นะครับ ก็จะมี การเพิ่ม ความเสียหายถ้าโจมตีปกตินะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรงนะครับ มีลด cool time ถ้าโจมตีแรงครับ ส่วนลดสถานะ ไฟลวกเนี่ยผมเสริมเข้ามานะครับ ไม่ไม่ใช่สถานะดั้งเดิมของมัน ฟื้นฟูก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี อ่าถ้าขอบเพิ่มขอบเขตถ้าโจมตีแรงครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเพิ่มฮิตโจมตีแรงบวกหนึ่งครับ แล้วก็มีเพิ่มฮิตถ้าไม่ตายอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาติดสถานะปิดปกตินี่เพิ่มอีกห้าวินะครับผม แล้วก็ มี super armor นะครับ นี่ค่อนข้างดีนะครับ ทำให้ตัวเราไม่ชะงักนะครับ แล้วก็มี sharpshooter นะครับ ก็จะเป็นการโจมตีทะลุกาดนะครับ แล้วก็ การบล็อกท่าโจมตีสีน้ำเงินนะครับ หรือว่าการบล็อกท่าโจมตีระยะไกลนะครับ ครับผมต่อมาอยู่ที่อ่า ability สังเวียนกันแล้วนะครับ มาถึงไฮไลท์สำคัญของเราแล้ว ก็จะเป็นการเพิ่ม status ทั้งหมดนะครับ ได้รับไอเทมเสริมพลังเมื่อเริ่มนะครับ เนี่ยสำคัญมากเลยทำให้เรารู้ว่าตัวนี้เป็นตัวเหมาะสำหรับสังเวียนมากนะครับ ได้รับไอเทมเสริมเมื่อเริ่มบวกสองนะครับผม เพราะว่าจะทำให้เราได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับ ในที่เราจะได้ status เพิ่มค่อนข้างสูงมากกว่าคู่ต่อสู้ครับทำให้เราเคลียร์มอนหรือเคลียร์ตัว เอ็น พี ซี คู่ต่อสู้ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผม ครับก็จะมีเพิ่ม status ทั้งหมด ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีนี่ค่าโจมตีแรงเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครับทำให้เรา เคลียร์ได้เร็วขึ้นเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ จากที่เรามีบวกหนึ่งแล้วมันจะกลายเป็นบวกสองนะครับผม ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเพิ่ม status แล้วก็จำนวนครั้งการใช้ท่าไม่ตายนะครับ บวกหนึ่งทำให้เราใช้ท่าไม่ตายได้สองครั้งนะครับ แล้วก็มีคุณลักษณะสังเวียนนะครับผม เอ่อเพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรงครับ บวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ลด cool time ถ้าโจมตีแรง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย ทำให้เราใช้ตัวนี้ไปเป็นลิงก์ให้กับตัวสังเวียนตัวอื่นได้นะครับผมครับ ต่อมาก็จะเป็นไฮไลท์ การ ลงสังเวียนของเรากันแล้วนะครับ โดยใช้ บลูโน่ นะครับผม ก็จะเป็นยังไง ถูกใจผู้เล่นไหม เราไปติดตามดูกันนะครับผม ครับผม ต่อมา เรามาอยู่ที่การ ในไฮไลท์สังเวียนกันนะครับ นะครับ ก็จะเป็นการโจมตี มอนนะครับ เคลียร์ wave มอนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ในการโจมตี wave มอนเนี่ย เราก็จะมีสิทธิ์ได้รับอ่าไอเทมเสริมด้วยนะครับ มีแค่มีสิทธิ์นะครับ ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีสิทธิ์เฉยๆนะครับ เคลียร์ wave มอนนะครับ เคลียร์ เอ็น พี ซี นะครับสำคัญเลยครับ ก็พยายามเคลียร์มอนให้ได้มากที่สุดนะครับ มอนนี้เราเก็บแต้มนะครับ เราไม่ได้ อ่า เน้นเพื่อฆ่า เอ็น พี ซี ครับ มอนทั้งหมดนี่คือคือแต้มของเรานะครับ เนี่ยดูขีดสังเกตขีดข้างบนนะครับ ที่เราที่มันขึ้นขึ้นลงลงนี่ก็เป็นเพราะว่าเราเคลียร์มอนนะครับ ถ้าเราเคลียร์มอนเยอะนะครับ มันก็ทำให้ อ่าตัวขีดข้างบนเนี่ยเรา เพิ่มขึ้นมากกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับทำให้เราลดช้าฝั่งตรงข้ามนะครับ ในการเคลียร์ เอ็น พี ซี ก็อาจจะเป็น ในการ ทำให้ลดขีดของฝั่งตรงข้ามทำให้เราเกิดการขโมยแต้มได้นะครับ บลูโน่ก็จะมี skill ที่ ค่อนข้างไกลนะครับผม skill แรกนี่ไกลมากนะครับ นะครับตีกล่องนะครับ เพื่อที่จะเอา item เสริมพลังนะครับเนี่ยของเรา เสริมพลังไปแปดนะครับ จะบอกว่า เสริมพลังเนี่ยตันที่สิบนะครับผม เนี่ย ได้เก้านะครับ เนี่ยเต็มสิบแล้วครับผม ไวมากบลูโน่ถึงจะไม่มี skill ในการเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินนะครับ แต่ว่ามี skill ในการหลบหลีก เผ่ายมทูตนะครับเผ่ายมทูตตีเราเนี่ย ตีแทบไม่โดนเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะค่อนข้างหงุดหงิดเราหน่อยนะครับ แถมมีตายตายเกิดอีกด้วยนะครับ ทำให้แบบเวลาเขาก็จะมาภาวะวงในการเคลียร์ อ่า เอ็น พี ซี ตัวเรานะครับ หมายถึงหน้าจอของฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่ใช่ของเรา ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างป่วนตัวหนึ่งนะครับ ถ้าคนเล่นเป็นๆแล้วก็แบบมีตี้ดีๆหน่อยนะครับนี่ผมว่านี่ชนะ ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ก็ดูไปนะครับ โอ้โหครับผม ขโมยแต้มไม่ทันนะครับผมชนะไปเลยนะครับ จบไปแล้วนะครับทีมเราชนะนะครับ เราก็ได้ สองหมื่นสี่พัน นะครับผม ส่วนอีกคนที่ได้ เอ็ม วี พี ทีมเราก็ สองหมื่นแปดพัน นะครับผม เป็น เอ็ม วี พี ตัวแบกเลยนะครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับ คลิปไฮไลท์ของเราวันนี้ครับบลูโน่แดงนะครับ ครับผมหากมีข้อสงสัยประการใดนะครับผม สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็หากมีความผิดพลาดประการใดนะครับ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับอย่าลืม กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ